สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพัชชา ฤทธิ์ชาติค่ะ เลขที่20 ชั้นม4/7ค่ะ
คุณครูมีอะไรให้พวกเราช่วยไหม เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนไปจัดชั้นหนังสือตามหมวดหมู่นะคะตรงนู้นเลยค่ะ ได้
แม่แม่ แม่มีอะไรให้หนูช่วยไหม
ตากผ้าให้แม่หน่อย
ได้เลย ความรู้สึกหลังจากที่ได้ทำความดีนะคะ 1ก็คือช่วยคุณครูจัดหนังสือในห้องสมุด 2ก็คือช่วยแม่ตากผ้านะคะ ก็รู้สึกดีค่ะ รู้สึก ได้แบ่งเบาภาระแล้วก็ รู้สึกเป็นประโยชน์ของสังคมค่ะ ขอบคุณค่ะ